ต่อไปก็สมณะฮังดินภูมิคโตนิมนต์ครับ
ขอกราบบูชา พันเต และอุโสครับ เจริญธรรมญาติโยมและเด็กๆนักเรียนทุกคน อาตมาสมณะฮังดิน ภูมิคโต มาก็เคยอยู่กับนักเรียนมานาน เวลาไปเข้าค่ายเขาเขียนชื่ออาตมาเวลาลง จดบันทึกไปก็ว่าพบสมณะรูปไหน สมณะหางดินมันเขาก็ลืมใส่ <laughs> หางดินเขาเขียนว่าหางดินเติมหางให้หลวงพ่อ ก็ดีวันนี้ก็เป็นวันดีวันมงคลอนุดมที่พวกเราได้มาพบปะกัน แต่ก็ประทับใจสิ่งที่พวกเรามาพบปะกันกาดก็ยังไม่ตก สิ่งที่ประเทศไทยพ้นวิกฤตมาระดับนี้จนได้นับ ความยกย่องว่าเป็นผู้ที่รักษาโรคโควิดช่วยกันดูแลเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศหลายๆคนก็คงจะได้ยินได้ฟังใช่เลยไม่ใช่ <laughs> เราก็ภูมิใจสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันก็ เชื่อฟังกันเชื่อฟังผู้ปกครองผู้นำ คนที่เชื่อผู้นำก็ทำพาสังคมพาบ้านเมืองไปรอดเช่นพ่อครูก็ พาเรามาสู่สังคมสาโภคี จนได้ถามโยมหลายคนว่า โควิดสัก5 ปี 10 ปีเราจะอยู่รอดไหมเนี่ย ตอบบางคนก็ตอบอยู่ในใจโอ้อยู่รอดสบาย ซึ่งก็เป็นวันตักบาตรเทโวโลหนะก็เป็น อย่างที่พระโสพูดมาคือ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาหลังจากพรรษามาโปรด พระมารดาใช่ไหม เมื่อเช้านี้ก็ดูลองนับดูญาติโยมบิณฑบาต เท่าที่ความรู้สึกที่นับได้ก็คือ68คน ก็กัดมาก็ว่า68ก็เอาหมายเลข8มาเป็นกำหนดหมายก็คือ มรรคมีองค์8คนที่มีสมาธิฏฐิเท่านั้นถึงจะมาเจอกันได้ คนที่มิจฉาทิฏฐิก็จะลงไปสู่ที่สวรรค์ชั้นต่ำ โยมรู้ไหมว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่เป็นอย่างไร พระเจ้าตรัสไว้คือผู้ที่หลงเสพสุข จนติดยึดโอ้โหหนักนะแต่ก่อนนี้เราไม่รู้ธรรมะไม่รู้อะไรโอ้ขึ้นสวรรค์เทวดาเนี่ยสุดยอดสุดยอดใช่ไหมอยากจะเป็นเทวดา เทวดาแต่ละชั้นก็จะมีการติดการยึดหลงเสพจนติดแป้น นี่คือความเป็นเทวดาพระเจ้าตรัสไว้ว่า ชั้นดาวดึงส์นี่เป็นผู้หลงเสพสุขจนติดยึด ความยึดนี่มันออกไม่ได้ง่ายๆนะโยม ก็นี่แหละถ้าเรามีสมาธิิมีความ คิดดีทำดีพูดดีการงานที่ดีอาชีพที่ดีเป็นสมาธิ มันก็ทำให้เราเจริญคือเราไม่ไปออกนอกทางทองนิมิตสาทิฏฐิที่อยากจะได้ดังใจ เพราะฉะนั้นเราเคยแต่หลายคนก็เคยเป็น อยู่ที่โลกโลกียะมาแล้ว และเรามีโอกาสเข้ามาสู่เส้นทางของโลกโลกุตระนี่นะพยายามเอาให้ได้ พยายามดูตัวเองว่าเราติดสวรรค์ชั้นไหน ก็ไปทบทวนดูว่า6ชั้นเรามีชั้นอะไรบ้าง ก็จะมีรายละเอียดของเรื่องของธรรมะเรื่องอยู่ถ้าเราดูใน ธรรมพุทธสุดลึกจะเห็นว่าพุทธเจ้าตรัสไว้ในเทวดา6ชั้นนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ก็ประทับใจญาติโยมที่ได้มาพบปะพูดคุยกันรู้สึกว่า เห็นลานนารู้สึกว่าอยากจะร้องเพลงทันทีเหมือนน้องในปังฝันเลยนะ น้องในปังฝันเนี่ยเพราะว่าอบอุ่นจริงนะอบอุ่นจริงหนอชรอ เชียงใหม่ใช่ไหม หลวงพ่อเห็นบรรยากาศญาติพี่น้องมาในวันงานตักบาตรเทโวหรือวันใดๆก็แล้วแต่ก็ถือว่าอบอุ่นจริงหนาลานนาเชียงใหม่ <laughs> ก็รักษาความอบอุ่นเอาไว้ให้ดีความอบอุ่นเกิดขึ้นได้ก็เรามีสมาธิซึ่งกันและกันนี่แหละไม่ไปยึดทำดีแล้วไม่ยึดพยายามปล่อยสิ่งที่เราสังเกตว่าวันไหนที่เรา เอายึดหนักๆยึดมากๆเนี่ย ถ้ายึดไม่ถูกสิ่งที่เราถ้ายึดดีแล้วก็แม้แต่ดีพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้ยึดเลยนะ ยิ่งให้ไปยิ่งได้มา ก็ฝากไว้กับญาติโยมประมาณนี้เจริญธรรมสาธุทุกคนเจริญธรรม
สาธุ นะถ้าบอกชีวิตของเราต้องมี สัมมาทิฏฐินะ ก็ทำให้เราทำความดีนั้นได้อย่างมั่นคง